หลักล้านอะไรผมให้ไปแสนเดียวเองหลักล้านปึ้งมันต้องเท่านี้แล้ว
ก็คือคอนเทนต์
มีเมียได้แล้วมึง
มีนั่นละมึง
เออ อันนั้นก็คือแบบเขาห่วงเราหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
เขาคงแบบ
ความใน
อยากอุ้มหลานแล้วมั้ง
เออตัว
ดีครับ
อาจ๋า
ครับผมอาจารย์
อาจ๋าเป็นคนป่วยเนาะ
ป่วยอยู่นิดหน่อยครับ
เออไม่ได้เป็นหนักหนาสาหัสอะไร
เป็นโควิดนิดหน่อยครับ
แต่ว่าทุกคนไม่ติดเนาะ
แบ่งกันครับไม่มีไปตรวจมาแล้วเป็นแค่ไข้นิดหน่อยครับ
เอาแบ่งกันเออ
เจอหมอปะ
ไม่ทันตอนนี้ไม่ทัน
สุขภาพก็คือมันไม่ต้องห่วงอะไรเนาะพี่น้อง
ไม่ต้องห่วงอะไรก็คือจะหายแล้วไม่ได้เป็นโควิดด้วยเป็นไข้นิดหน่อยจ้า
เออ เออ เออแต่ว่าเรื่องที่เป็นกระแสก็คือวันก่อนหน้านี้ไปเอา
ครับผม เมื่อวานเอง
เดี๋ยวไปออนวันอื่นไง
ตุตีนตุตีนตุตีนที่ผ่านมา
มันไปออนวันเออ
อ๋อ ตรุษจีนที่ผ่านมานะจ๊ะ
อ่างเปา
ครับผม
2 ล้านจุกๆให้กับคุณแม่
ใช่ครับ
เออ
ก็บอกแม่ไปว่าวงเงินในการโอน
เออ
การถอนวันนั้นน่ะมีอยู่เท่านี้ก็คือ100,000นั่นแหละ
เออ เออตกลงได้100,000ไม่ใช่2 ล้าน
2 ล้านก็คือ
คอนเทนต์
ครับ
แล้วของหนูยังไม่ได้เลยนะ
เออ
อ้าว
อ้าวอยากให้แพนกล้องไปเลย
เดี๋ยวให้ไม่มีเงินสดไม่มีเงินสดเดี๋ยวให้เดี๋ยวขอไปเปิดก่อนเอาเท่าไหร่200,000นะ
วันใหม่เอาเท่าไหร่วันใหม่
200,000
200,000ก็ได้
โอเคเอา200,000ก็ได้
เออก็เหมือนก็เป็นลูกกตัญญูท่านหนึ่ง
ครับผม ใช่ก็คือก็จะให้แม่ทุกปีแหละแต่ผมจำไม่ได้หรอกว่าปีก่อนหรือปีนู้นแล้วผมให้แม่เท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ก็ก็เหมือนกับออกไปเบิกมาให้แม่
แต่ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เยอะสุดไหมพี่หรือว่าไม่แบบนี้ทุกปีหลักล้านทุกปีหรืออะไรยังไง
เยอะสุดไหมอาจจะไม่ถึงเยอะหลักล้านอะไรผมให้ไปแสนเดียวเองหลักล้านปึ้งมันต้องเท่านี้แล้ว
อืม ก็คือคอนเทนต์เออคอนเทนต์
แต่ว่าเคย จำไม่ได้ว่าเคยให้แม่เท่าไหร่เหมือนกับให้3คนรวมกัน99999มั้ง ใช่ป่ะ
สามคนรวมกันเหรอ
ใช่ป่ะ ใช่ก็คือคนละ333,000
เออเออ
ใช่ก็คืออันนั้นน่าจะเป็นก้อนที่ใหญ่สุดที่
เออ
หมายถึงว่าแตะเอียนะครับผม
แปะเองเดี๋ยวเราเทศกาลอื่นมีแบบนี้บ้างไหมพี่
วันเกิดไหม หรือวันแม่วะ
ปีใหม่วันแม่วันแม่เปล่า
มัน
วันเกิดแม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็
เพราะว่าวันเกิดแม่กับวันแม่อะมันใกล้กัน
แต่ก็ไม่ได้ก็ไม่ค่อยได้ให้เงินอะไร
อ่าก็รวบยอด เออ
ไม่ได้ค่อยก็คือมันก็จะมีตอน ไอ้เรื่องให้เงินแม่เนี่ยนอกจากอั่งเปาแล้วเนี่ยก็จะมีตอนเด็กๆที่แบบเก็บครบ100,000
อืม
ก็ให้แม่ไปเลยเก็บครบ 1,000,000ก็ให้แม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ท้ายคลิปก็คือแม่ช็อต
ใช่
feel อยู่นะ
ครับผม
แม่พูดว่าอะไรอ่ะ
แม่พูดอะไรนะพี่
แม่ว่า
มีเมียได้แล้วมึง
มี เมีย มีอะไรนะพูดอะไรไม่
มีเมียได้แล้วมึง
มีเมียนะละมึง
เออ อันนั้นก็คือแบบเขาห่วงเราหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
เขาคงแบบ
ความใน
อยากอุ้มหลานแล้วมั้ง
เออเป็นความในใจของแม่เนาะ
ใช่ ครับครับน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ในครอบครัวเขาดูห่วงเราสุดไหมพี่หรืออะไรยังไงที่แม่อยู่แม่ก็พูดแบบนี้มาเลย
เปล่าแม่เขาก็คงหาอะไรพูดเล่นไปเรื่อยแหละ
เออ
ใช่ครับ
เออแล้วเรากดดันไหมอย่างพี่ชายเราก็อ่ะมีละเขาก็มุ่งจะแต่งละอย่างเงี้ยของเรามีมุ่งจะมีไหมพี่
ครับผม มีผมก็มันก็ควรที่จะมีแล้วแหละใช่ไหมแต่ว่ามัน
เออ เออ
ด้วยความที่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนด้วย
เออเออ
แล้วเวลาออกไปแต่ละทีเนี่ยคือออกแค่ออกไปทำงาน
เออ
ออกไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ ใช่ไม่ค่อยได้ออกไปแบบ <tsk> ไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเราสายชิลเนาะตอนนี้มีหรือไม่มีก็ได้แต่ว่ามีก็ดีหรือ
มันก็ไม่ควรชิลแล้วแหละครับมันแค่แบบเฮ้ยมันก็คืออาจจะแบบไม่รู้จะไปหาที่ไหนด้วยเดี๋ยวก็คงแบบอาจจะมีเข้ามาเองหรือเปล่าครับ
ก็คือไม่มีน้องไปมูเตลูขอพระแม่ลักษมีหรืออะไรเงี้ยไม่มีเนาะ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
เออก็คือเหมือนรอจังหวะเวลา
ใช่ครับก็อาจจะเป็นแบบถ้ามันอาจจะแบบเราอาจจะต้องแบบออกไปเจอจะไปเจอคนมากให้มากขึ้นมากกว่า
แต่ว่านี้ก็ไม่ออกด้วยอยู่บ้านอย่างเดียว
ด้วย ใช่ออกน้อยออกแต่ออกน้อยออกน้อยใช่ครับ
ต้องมีเปิดรับสมัครไหมเผื่อสาวๆดูอยู่อะไรเงี้ย
โอ๊ยไม่เป็นไรไม่ต้องเปิดรับสมัครหรอกก็แล้วแต่
แล้วแต่จังหวะ
มันจะพากันมาเจอกันอะไรอย่างงั้น
ก็เหมือนสายชิลแหละ
ก็ตอบไม่ได้
ถ้าสาวๆ DM ไปได้ไหม
ได้สิ
แล้ว
ได้สิ
คุยได้
ตอบไหมตอบไหม
เดี๋ยวนี้มีเต็มเลยพวกฝรั่งอะที่เขาส่งมาสแปมอะ
อ๋อ
เยอะมากเลยอะ
เขาอยากได้ follower เพิ่มไหม
เดี๋ยวนี้เยอะมากเลย ใช่ครับผม
แล้วสาวๆมีทักมาจริงๆไหมพี่ที่ไม่ใช่สแปมอะไรเงี้ย
ไม่มีเลยไม่มีเลย
เออ
ไม่มีเลย
แล้วมีทักใครไปไหม
หรือเออ
ไม่มีเลย
ก็ไม่มีทักใครไปเหมือนกัน
ไม่มีคือ ไอ้การ DM ของผมอะถ้าเกิดว่าผมไม่รู้จักอะผมจะไม่ DM เด็ดไม่ DM ไปหาคนอื่นเด็ดขาด ยกเว้นเถอะคนที่รู้จักอะคือก็ถึงจะคุยกันได้
เหมือนเรามีโลกส่วนตัวด้วยไหมหรืออะไร
ไม่ใช่ผมไม่กล้าที่จะอยู่ๆ DM ไปหาคนที่ไม่รู้จักหรอก
เออไม่มีชมน่ารักนะอะไรไม่มีใช่ไหมคอมเมนต์น่ารัก น่ารัก
ถ้าไม่รู้จักไม่ทำ
เออ
ใช่ครับผม
โอเค เบาๆเบาๆ
ผมก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าผมแบบไปส่งไปหาคนที่ไม่รู้จักเงี้ยเขาคงคิดว่าเฮ้ยผมก็ส่งหาทุกคนอย่างเงี้ย ผมก็เลยเsave ตัวเองดีกว่า